แต่ในเวลาประมาณเที่ยงคืนขณะเปาโลกับศิลาสกำลังอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและนักโทษทั้งหลายในคุกกำลังฟังอยู่ทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงจนรากคุกสะเทือนสถานและประตูคุกเปิดหมดทุกบานเครื่องจองจำก็หลุดจากพวกเขาทุกคนพี่น้องในชีวิตของเราเราอาจจะถูกจองจำด้วยบางสิ่งนะเราถูกจองจำด้วยความยากจนความขัดสนเราถูกจองจำด้วยความเจ็บป่วยเราอาจจะถูกจองจำด้วยความโกรธความขมขื่นใจเราอาจจะถูกจองจำด้วยบาดแผลในอดีตของเราที่มันยังรักษาไม่หายเราอาจจะถูกจองจำด้วยวิญญาณชั่วนะที่มันจะมารบกวนเราเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่จองจำนะคะ เหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่พันธนาการเราทำให้เราไม่สามารถมีอิสระได้ไม่สามารถที่จะมีสันติสุขได้อย่าง 100% นะคะเพราะนั้นเหมือนที่อาจารย์เปาโลนะคะกับศิลาสถูกจองจำอยู่ในคุกนะคะ ในขณะที่ท่านถูกจองจำอยู่ก็ยังสามารถมีความชื่นชมยินดีนะคะและสามารถยังนมัสการได้พี่น้องหลายครั้งเราต้องยอมรับนะคะว่าเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่มัน ท้อแท้ใจหรือว่าถูกผูกมัดด้วยบางสิ่งนะคะถูกจองจำอยู่ในความทุกข์ใจนะคะเราไม่สามารถจะมีใจที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้เราไม่สามารถแม้แต่จะขอบคุณพระเจ้าได้อย่า พูดถึงการขอบคุณพระเจ้าเลยนะคะหลายครั้งเราต่อว่าพระเจ้าด้วยซ้ำนะคะเมื่อเราถูกปัญหาบางอย่างรบกวนนะคะแทนที่เราจะ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีไม่เราจะต้อง ตำหนิพระเจ้าก่อนว่าทำไมพระเจ้าปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทำไมพระเจ้าต้องปล่อยให้ลูกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะคือต่อว่าพระเจ้าก่อนเลยแต่นี่ไม่ใช่ท่าทีของคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเรารู้ว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตที่แบบ สะดวกสบายหรือราบรื่นเลยอาจารย์เปาโลรับใช้เยอะแล้วก็ถูกโจมตีถูกต่อต้านเยอะเกือบตายหลายรอบมาก ชีวิตของอาจารย์เปาโลเนี่ยสมบุกสมบันมากนะคะแต่อาจารย์เปาโลไม่เคยที่จะตำหนิพระเจ้าเลยนะคะ เพราะว่าพระคุณของพระเจ้ามีอยู่เสมอในชีวิตของท่านแล้วในขณะที่ท่านถูกจองจำนะคะท่านกลับเป็นคนที่หนุนใจคนอื่นว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเถอะเพราะว่าอาจารย์เปาโลเห็นแล้วว่าในทุกกรณีที่ท่านทนทุกข์ยากลำบากเนี่ย มีพระพรอยู่เสมอมีพระพรมีการช่วยเหลืออยู่เสมอเพียงแค่เรามีท่าทีที่ถูกต้องต่อพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราถูกจองจำด้วยสิ่งใดพี่น้อง ที่ทำให้เราเป็นทุกข์แสนสาหัสนะคะ หนึ่งให้เราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสถานการณ์ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นผู้ปลดปล่อยลูกและพระองค์ทรงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของลูกและลูกเชื่อว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหาของลูกและพระองค์ทรงเป็นทางออกของลูกพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในทุกเวลาของลูกลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในทุกๆสิ่งถ้าสิ่งนั้นเกิดจากความบาปของลูกก็ขอพระเจ้ายกโทษให้กับลูกด้วยให้ลูกกลับใจและเปลี่ยนท่าทีใหม่และส่วนที่เหลือขอพระเจ้าทรงช่วยลูกปลดปล่อยลูกจากพันธนาการนี้นะคะสองคือ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง รู้ไหมว่าเวลาที่เราทุกข์ใจมากๆนะเราไม่สามารถที่จะ ร้องเพลงสรรเสริญหรือขอบคุณพระเจ้าได้แต่พี่น้องต้องฝืนที่จะทำนะพี่น้องฝืนทำเราร้องไม่ได้เราเปิดนะถ้าเราไม่สามารถร้องเพลงนมัสการพระเจ้าได้ให้เราเปิดเพลงนมัสการนะแล้วบรรยากาศมันจะคลี่คลายออกนะบรรยากาศของการนมัสการจะคลี่คลายความตึงเครียดนะแล้ว การนมัสการทำให้จิตวิญญาณของเราเข้าสู่ ท่าทีของการสรรเสริญแล้วก็การนมัสการแล้วพี่น้องการนมัสการสามารถ หักโซ่ตรวนทำลายหลายสิ่งหลายอย่างได้เมื่อเราถูกผูกมัดโดยวิญญาณชั่วนะคะเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเราร้องเพลงนมัสการพระองค์โซ่ตรวนนั้นจะหักออกเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโลนะคะเมื่อท่านร้องเพลงเสียงดังในคุกโอ้โหการสรรเสริญการนมัสการเนี่ยมันทำให้แบบทุกสิ่งเนี่ยสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะการนมัสการเนี่ยเขย่าฟ้าสวรรค์มากนะคะทำให้คุกเนี่ยสะเทือนจนโซ่ตรวนนั้นหลุดออกนะคะเพราะฉะนั้นการนมัสการของเรานะคะจะทำให้การ โซ่ตรวนที่มันพันธนาการเราเนี้ยหลุดออกนะคะข้าพเจ้าอยากให้ดูตัวอย่างอีกคนหนึ่งก็คือกษัตริย์ซาอูลนะคะกษัตริย์ซาอูลเนี่ยหลังจากที่พระเจ้าถอดการเจิมออกจากท่านพระวิญญาณพรากไปจากซาอูลละ กลับกลายเป็นว่ามีวิญญาณชั่วเข้ามารบกวนซาอูลนะคะเป็นบางเวลาแล้วทุกครั้งที่ถูกรบกวนด้วยวิญญาณชั่วท่านก็ทรมานมากนะคะจนดาวิดเนี่ยต้องหยิบพิณแล้วก็เดินเพลงถวายนะเป็นเพล <coughs> งสรรเสริญพระเจ้าเป็นเพลงนมัสการพระเจ้าดาวิดจะต้องดีดพิณถวายแล้วเมื่อทุกครั้งดาวิดสรรเสริญพระเจ้านะคะวิญญาณชั่วก็ละออกไปซาอูลก็รู้สึกบรรเทาขึ้นนะคะ พี่น้องหลายครั้งที่ข้าพเจ้าต่อสู้ฝ่ายวิญญาณนะคะแล้วรู้สึกว่าถูกรบกวนฝ่ายวิญญาณสิ่งที่ข้าพเจ้าทำก็คือการเปิดเพลงนมัสการนะคะเปิดเพลงนมัสการพระเจ้าเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านของเราให้เป็นบรรยากาศของการนมัสการนะเราสามารถเปิดเพลงได้ทุกที่เวลาที่เราทำงานนะเราก็สามารถเปิดเพลงนมัสการนะเพื่อที่บรรยากาศที่เราอยู่มันจะปกคลุมไปด้วย การทรงสถิตของพระเจ้า เมื่อเราอยู่ในการนมัสการของพระเจ้านะคะอยู่ในบรรยากาศของการทรงสถิต มารซาตานไม่สามารถรบกวนเราได้นะเพราะว่ามารซาตานไม่สามารถต่อต้านกับบรรยากาศของการทรงสถิตของพระเจ้าได้นะคะแล้วบรรยากาศแบบนี้ช่วยปลดโซ่ตรวนนะหักโซ่ตรวนหักพันธนาการให้กับเรานะคะเราจะต้องใช้เวลาในการที่จะ <coughs> จดจ่อมากๆกับพระเจ้านะจดจ่ออยู่ที่พระองค์อย่าจดจ่ออยู่ที่ปัญหาหรือสิ่งที่ผูกมัดเรานะคะแต่เราเปิดเพลงนมัสการพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์และเราใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูเราประกาศหักโซ่ตรวนโซ่ตรวนนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราประกาศหักโซ่ตรวนของความเจ็บป่วยเราหักโซ่ตรวนของความขัดสนและความยากจนเราหักโซ่ตรวนเหล่านั้นในพระนามของพระเยซูนะคะ พี่น้องทำแบบนี้แล้วพันธนาการจะหลุดออกจากเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ